ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปตามหาสมุนไพรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับสมุนไพรที่หายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นแบบคล้ายไม้ล้มลุกนะครับก็จะขึ้นตามป่าข้างทางนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆฝักถั่วนะครับ นี่นะครับใบจะประมาณนี้นะครับอ่านี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับ สมุนไพรหรือต้นไม้นะครับ เรายินดีนะครับ นี่ดอกนะครับ เจอแล้วดอกดอกจะเป็นสี เหลืองๆนะครับ ก็มีอาการอย่างไรเป็นมานานแค่ไหนเป็นระยะที่เท่าไหร่เคยรักษาที่ใดมาบ้าง รักษาแล้วไม่หายนะครับ เรายินดีนะครับ ที่จะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับโทรกันเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่นะครับเจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับตะไคร้ให้ช่องสมุนไพรบ้านๆและก็สาระดีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ